สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง มาอัปเดตคิวงานวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากมื้อนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ เริ่มแรกมื้อนี้เลยนะครับ มื้อนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เป็นวันอังคารนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้อง ต่อด้วยมื้ออื่นนะครับพี่น้อง วันที่ 22 พฤศจิกายน อบต.ทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 23 ปตท.โนนคอย อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา คุณสมัย กำนันแกะเป็นผู้จัดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 24 รอสถานที่ อันนี้ก็เป็นของกำนันแกะคือเก่านะครับ เป็นผู้จัด 25 ตำบลตาสิน อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ อันนี้ขึ้นระยองเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 26 นะครับ รอสถานที่ อันนี้ก็เป็นของกำนันแกะคือเก่านะครับ เป็นผู้จัด ที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ บ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นงานลอยกระทงนะครับ อันนี้อยู่นครสวรรค์วันที่ 27 28 วัดใหม่ถ้ำแก้ว ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นงานของกำนันแกะอีกคือเก่านะครับพี่น้อง วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ สี่แยกทางเข้าช่องแค ตำบลตาคี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน รอสถานที่ของกำนันแกะนะครับ คิวงานธันวาคมก็ต้องรอบอสโจเพิ่นโพสต์ลงมาอีกเทื่อนึงนะครับ ชี้แจงว่าสิไปเล่นหม่องใดทางใดนะครับ รอติดตามทางเฟซบุ๊กหรือแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้อิสระ channel สวัสดีครับ